ทหารกองบัญชาการกองทัพไทยยังคงจัดกำลังโดยเฉพาะกำลังพลทหารมณฑลทหารบกที่ สามสิบเจ็ด ร่วมกับภาคส่วนราชการและกลุ่มจิตอาสาภาคเอกชนให้ความช่วยเหลือทำความสะอาดบ้านเรือนให้กับผู้ประสบอุทกภัยโดยเฉพาะกลุ่มเปราะบางในพื้นที่ชุมชนเหมืองแดงเกาะทรายผามควายและไม้ลุงขนอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะเจ้าหน้าที่ใช้กำลังคนเป็นหลักในการเคลียร์ดินโคลนและขยะครัวเรือนออกจากบ้านเรือนประชาชนเนื่องจากเครื่องจักรเข้าลำบากและเข้าไม่ถึงด้วยชาวบ้านที่มีบ้านเรือนอยู่ติดกับริมแม่น้ำสายหลายคนต้องออกมาคอยดูปริมาณน้ำในแม่น้ำสายรวมทั้งดูแนวบิ๊กแบ็กส่วนที่ราชการทำไว้ว่ามั่นคงแข็งแรงหรือไม่เพราะเกรงจะเกิดน้ำท่วมซ้ำหลังกรมอุตุนิยมวิทยาแจ้งเตือนพายุระลอกใหม่ที่จะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้
กำแพงเดิมนี่สูงประมาณ ระดับไหน ตรงนี้นะที่มันพังแล้วมันทะลุเข้ามา
ชาวบ้านบอกว่าน้ำสายอาจจะแห้งแต่ก็ยังคงมีปริมาณน้ำที่มาก
ทะลักเข้ามา
ถ้าเกิดมีฝนตกหนักอาจจะล้นแนวกั้นได้อย่างนั้นยังต้องเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลา
อันนั้นคือฝั่งพม่าเนาะ
นายสุจินดาซาวภักดีชาวบ้านในชุมชนเกาะทรายซึ่งเป็นบ้านชั้นเดียวตั้งอยู่ริมแม่น้ำสายก็เลยมีดินโคลนไปทับถมตัวบ้านสูงกว่าครึ่งหนึ่งค่ะก็เลยเข้าไปอาศัยหลับนอนไม่ได้ยังต้องไปอยู่ที่บ้านญาติด้านนอก
หลังน้ำลด
พักมาตั้งแต่น้ำท่วมใหม่ๆแล้ว จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับบ้านนะคะแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยดูว่าเป็นน้ำท่วมที่หนักที่สุดในรอบ ห้าสิบ ปีเสียหายทั้งหมดทั้งบ้านเรือนและทรัพย์สินค่ะ
ในรอบน่าจะสี่สิบห้าสิบปีครับน้ำขึ้นสูงมาก ระดับน้ำเกือบถึงพื้นนี่เลยครับ ตอนนี้ก็คือเดือดร้อนมากครับในบ้านยังมีโคลนมีทรายแล้วก็ คือแม่ยังทำอาชีพไม่ได้ครับคือทำเต้าหู้เป็นก้อนขายอย่างเงี้ยครับตอนนี้คือยังทำอะไรไม่ได้เลยแล้วก็ พวกอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เกี่ยวกับการปั่นเต้าหู้ทำเต้าหู้นี่เสียหายหมด
การฟื้นฟูอาจจะยากลำบากแต่ก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างนะคะเพราะว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนจังหวัดสกลนครขุดพบสร้อยคอทองคำพร้อมพระเลี่ยมทองน้ำหนักประมาณสามบาทหนึ่งเส้นค่ะตอนที่ไปช่วยทำความสะอาดภายในแล้วก็ประกาศตามหาเจ้าของไปพบว่าเป็นของนายรังสรรค์วรรณศรีก็เอาทองไปส่งคืนให้นะคะเจ้าของดีอกดีใจมากขอบคุณน้ำใจของเจ้าหน้าที่อาสาที่เอาสร้อยคอทองคำมาคืนค่ะ